เรามีความสุข ถ้าเกิดเราไปทำอะไรออกไปจากฟาร์ม แล้วมีคนเห็น แล้วคนเขาให้ความสำคัญ happy ในสิ่งที่เราผลิตออกไปให้เขาเห็นอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละคือสิ่งที่ เรามีความสุขแล้ว แต่ก่อนเลยพ่อหนูทำเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว ก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยคือเราลงแต่ละทีมันเยอะมาก ทุกคนจำเป็นต้องใช้ยา ถ้าเกิดไม่ใช้ยาก็ไม่ได้ผลผลิต เวลาที่เราปลูกระยะเวลากี่เดือน คำนวณออกมาดีๆต่อเดือนนะ แล้วจริงๆมันได้ไม่เยอะขนาด เราก็เลยคุยกัน พ่อเขาบอกเขาอยากกลับมาเลี้ยงวัว เราก็เลยหาทุนก้อนนึงมาเปิดกิจการใหม่เป็นฟาร์มโคนมเมื่อปีหกสองค่ะ มีคนอยู่ แดรี่โฮม อยู่แล้ว รู้จักกัน แล้วเขาก็ถามว่าลองไปประชุมดูไหม พอเราได้เข้าไป เออ เฮ้ย เราสามารถคิดว่าเราน่าจะทำได้นะ เพราะหนึ่งแหละ เรามีพื้นที่เยอะในการที่จะทำ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ พอหลังจากนั้นเราก็เลยบอกยื่นเรื่องไปว่าเราสนใจนะ ทาง แดรี่โฮม ก็ให้น้องเจ้าหน้าที่เข้ามาดูว่าฟาร์มเราอะเปลี่ยนได้ไหม น้องเขาก็ให้คำแนะนำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้เข้า แดรี่โฮม ใช่ไหมคะ เราได้รู้จักคนที่เก่ง คนที่สามารถชี้แนะเราไปในทางที่เราแบบ ว้าว มันสามารถไปได้นะ ออร์แกนิก เราได้รับโอกาสที่ว่าเราสามารถออกไปขายในตลาดได้ สามารถพูดได้ว่ามันคือทำมาจากน้ำนมออร์แกนิก หรือว่าผักออร์แกนิกในฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงความสุขที่ได้รับจากการที่เข้ามาเป็นออร์แกนิกฟาร์มนะคะ มันเปลี่ยนจากในอดีตที่มันแทบจะแบบแย่ได้กลับมาพลิกมาอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย มีความสุขในของตัวเอง ที่บ้าน วัวก็ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญที่สุดปลายทางของการทำฟาร์มโคนมออร์แกนิกก็คือผู้บริโภคได้กินน้ำนมที่ดีมีที่เราตั้งใจทำจริงๆแล้วพอเขาได้กินแล้วเขาชมว่าเออมันอร่อยนะเนี่ยเนี่ยคือความสุขจริงๆของเราค่ะ